ท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็วันนี้ เรามาดูนะครับ ผันสอง ไถไร่นะครับ ดูที่ว่า ขนาดผันสองไถจะลึกได้แค่ไหนนะครับ นี่ครับ โอ้ ดูนะครับ ดูผันสองไถนะครับ สวยนะครับ ไถ เนียนกริกนะครับฟอร์ด ไถผันสองนะครับ ก็ ประมาณ สามสิบเซนนะครับ อ่าลงลึกประมาณสามสิบเซนนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดู รอดูตอนใกล้ๆนะครับ ก็ไปนู่นแล้ว อ่าเริ่มเข้ามาใกล้เราแล้วนะครับ กับรถไถฟอร์ดนะครับไถผันสอง นะครับก็ พอดีเจ้าของไร่เขาอยากได้ ความลึกนะครับ ก็เลย จัดผันสองเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับโอ้พลิกดินอย่างสวยนะครับ นี่ครับ ดูครับดูครับดูดินพลิกนะครับ อ่า สวยงามนะครับ โอ้ตรงนี้ได้ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ตรงนี้ ลึกนะครับ แสดงว่าไปเจอตรงไหนที่ดินนิ่มๆก็ลงได้ลึกครับนะครับ ได้ถึงห้าสิบเซนนะครับ ก็เดี๋ยวเรา พอถ่ายผ่านสองเสร็จ นะครับเราก็ ใช้ผันเจ็ดแปรนะครับแต่ โอ้สวยงาม นะครับ เร่งฟันตั้งมาอีกแล้วมา เนี่ยครับหญ้าเย่กระจายนะครับ ดูครับดูการพลิกดินนะครับ โอ้ดูนะครับดูการพลิกดินนะครับ โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ อ่าก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามนะครับสวัสดีครับ